ไม่รู้จะเอาละเอาละเอาละสนุกเขาละครับผม อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะหนุ่มๆหนุ่มๆก็ขอทาแป้งหน่อย นี่ครับ นี่ครับนี่ทับเคราะห์ใจดีอยู่แล้วครับอยากจะทานก็อยากจะ ปะแป้งก็ปะได้นะครับ นี่แหละครับ ดินแดนแห่งวัฒนธรรมเมืองทับเคราะห์ที่มีประวัติการเล่นสงกรานต์มายาวนานมากครับ ยาวนานจริงๆผมจำไม่ได้ว่าปีไหนเลยครับแต่ว่าเล่นติดต่อกันมาตั้งแต่เนี่ย ปีนี้เขาบอกในป้ายเขาบอกว่า13เมษายนถึง19เมษายนแต่ที่ผม ทราบก็คือตะพานหินก็มี15เลิกนะครับ ที่นี่ผมว่าน่าจะ19ฮะรวมแล้ว5วัน5คืนอุ้ยสวยมาก อุ้ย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 มาจากไหนมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ย วังหลุมวังหลุมวังหลุมเยี่ยม วังหลุมอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ แต่ละคนสวยมาก อ้าวเดี๋ยวจะส่งไปประกวด สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาจากบ้านไหนครับมาจากบ้านไหน โอ้โหไกลจังเลยอ่ะไกลดงยางอยู่ใกล้ๆนี่เอง อ่าฮะ เออสุดยอด นี่นะครับคนทับคอจริงๆ นะครับ รักษาอนุรักษ์ประเพณีการเล่นสงกรานต์นะครับ นี่ฮะวัดมงคลทับเคราะห์นะครับท่านเจ้าคุณใหญ่นะครับท่านก็มรณภาพไปแล้วนะครับปัจจุบันท่านไม่อยู่แล้วนะครับ โอ้ยท่านให้ดูครับดู นี่ครับการเล่นสงกรานต์ของอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับผมมาช้าแต่ก็ดีกว่าไม่มานะครับถ้าผมมากลางวันกว่านี้นะครับโอ้โห ขอโทษนะครับ ร้องไห้กับเดือนเลยครับ อ่ะ ครับผม ทาแป้งไม่รู้ว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบก็ลองดูครับผม ผู้ชายน่าจะเสียเปรียบเพราะมีแป้งน้อยครับ ผู้หญิงมีแป้งมาก นี่แหละครับบริเวณหน้าวัดมงคลทับคล้อนะครับไปทางโน้นน่าจะประมาณ2 กิโลนะครับนะ ตะวันออกครับไปเจอสี่แยกเขาทรายเลี้ยวขวาไปกรุงเทพนะครับเลี้ยวซ้ายไป อำเภอวังทองออกจังหวัดเลยออก ถ้าออกซ้ายก็ ออกจากจังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายนะครับได้หมดนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ถ้ามาทางขวาไปทางทิศตะวันตกนะครับก็ไปอีกประมาณ2 กิโลครับนี่ฮะ รวมๆแล้วน่าจะไป5-6 กิโลซะมั่งครับ การเล่นสงกรานต์ประเพณีทับเคราะห์ที่มีมายาวนานมากครับนะ เล่นสงกรานต์ต้องทับเคราะห์ครับเล่นมากเล่นนานเล่นสนุกนะครับเล่นแล้วดีเล่นแล้วไม่มีใครมี หาเรื่องหาอะไรมานะไม่มีฮะมีแต่คนมาเล่นแบบสนุกสนานนะครับ โอ้โหไปเอาคนสวยมาทั้งนั้นเลยเนี่ย ไอ้ฉา โอ้ยคนสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยคนที่ไหนเนี่ย คนที่ไหนจ๊ะ คนชนแดนอำเภอชนแดนคนละอำเภอเลยเนี่ย มาจากชนแดนนะครับเนี่ย อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไปทางนี้ครับไปทางตะวันออกนะครับนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ปีหน้ามาใหม่นะ เอามาทุกปีอีกไอ้จ๋า เก่งขนาดนั้นเชียว